โอเค E cap E E U R U S D นะครับ สัญญากันไว้แล้ว โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ จากอาทิตย์ที่แล้วเนาะวันที่ยี่สิบอ่าเท่าไหร่วะยี่สิบสามครับ เวลาประมาณสี่ทุ่มเนาะ ราคาก็ได้ขึ้นไปที่โซนของเรานะครับ ที่เรา mark กันไว้ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับ ว่า step ของมันเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาลบภาพนี้กันก่อน อ่า อันดับแรกเนี่ยราคาได้มาตรงนี้ เห็นไหมครับ สังเกตใช่ไหม ตรงนี้ขึ้นไป แล้วก็โดนเบรกลงมา เราจะให้ตรงนี้ว่าเป็น change of character ครับ ครั้งแรก เห็นไหมครับว่าเทรนขาขึ้น มันเป็น trend trend ย่อยๆเนาะ เทรนขาขึ้น อ่า ขึ้นมาเรื่อยๆ แสดงว่าสวิง เอ่อ higher low ตรงนี้เป็น higher low ล่าสุดที่ส่งกราฟขึ้นไปนะครับ แต่ไม่สามารถเบรกไปได้เนาะ แสดงว่า high เนี่ย high high เดิมของมันอยู่นี่ แต่มันทำ high ที่ต่ำกว่าเดิมนะครับ ต่อมาราคาก็ได้ซึมลงมาซึมลงมา แล้วก็ทุบปุ้งลงไป สัญญาณแรกเกิดขึ้นนะครับ ก็คือการ CHoCH นั่นเอง อันนี้เราจะให้เป็นเงื่อนไขหนึ่งเงื่อนไขแรกนะครับ คือการ change of character โอเค ต่อไปนะครับ ให้เรามาหา break block break block คืออะไร ทุกคนจำได้ไหม break block ก็คือการที่ supply zone อ่ะ break block ฝั่ง sell เนาะ break block ฝั่ง sell ก็คือการที่ supply zone เนี่ย ได้โดนอะไรครับ โดน overlap ถูกต้องไหมโดน overlap คืออะไร overlap ก็คือราคาได้ทำ supply zone ก็คือ drop base drop ถูกไหม drop base drop จริง ๆ แล้วอ่ะราคาต้องขึ้นไปรับ supply ตรงนี้แล้วก็ลงต่อถูกไหมครับ แต่ไม่ครับ ราคาได้ทะลุขึ้นไป แล้วค่อยกลับลงมา แสดงว่าตรงนี้คือ break block นะครับผม อ่า เงื่อนไขก็ของ break block ก็มีมีประมาณนี้ เป็นเงื่อนไขที่สอง ต่อไปนะครับ เงื่อนไขที่สามคืออะไรสังเกตครับ ตรงนี้จะเป็นอะไร supply zone ถูกไหม drop base drop อันนี้เป็น imbalance แท่งเบ้อเร่อเลย ซึ่งสวยมากนะครับ ให้ทุกคนมองหาแต่แบบนี้เนาะ เป็นแบบแท่งยาวๆเนี่ย อ่ะ เป็น base base มี base เดียว แล้วก็เป็น imbalance แท่งยาวๆลงมาอย่างนี้ ถือว่าสวยงามเกรด A ครับ เราก็ตีกรอบ supply zone ไว้ อ่า นี่เป็น supply zone นะ เดี๋ยวเรา mark ไว้ครับว่ากล่องไหนเป็นอะไรบ้าง โอเค เงื่อนไขที่สี่คือ Fibo ถูกไหม Fibo เนาะอืม อ่า แบบนี้ทุกคนจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าภาพองค์ประกอบรวมกันแล้วมันเป็นยังไงเนาะ อีกเงื่อนไขหนึ่งเงื่อนไขสุดท้ายก็คืออะไรครับ การกลับมาของราคานั่นเองคืออะไร เป็นการกลับมาแบบกา compression ถูกไหม เป็น channel ขึ้นมาเนาะ เป็น channel ขึ้นมายังไง อ่า เดี๋ยวผมตีให้ดู ทุกคนเห็นไหมครับว่ามันขึ้นมาเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลย ขึ้นมาหนึ่งตึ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 ง อ่า เด้งขึ้นมาเป็นกรอบอย่างนี้นะฮะ พอถึงโซนที่เรา mark จุดไว้ปุ๊บแล้วมันก็ทิ้งตุ้มลงมาเลย อย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนหาภาพอย่างนี้ ถือว่าเป็น setup เกรด A นะครับ แคปหน้าจอไว้จดไว้ก็ได้นะครับผม สำหรับออเดอร์นี้ผมให้เป็นออเดอร์ที่สมบูรณ์แบบ แต่ ทุกคนถ้าทุกคนยังสงสัยเรื่องการ aggressive กับ confirmation เดี๋ยวเรามาดูข้อดีข้อเสียในคลิปนี้กันเลย ถ้าเรารอ confirm เราจะไม่ได้นะครับ ออเดอร์นี้เราจะไม่ได้ เห็นไหมครับว่า ถ้าเป็นเราละ ถ้าเราเป็นเรารอ confirm เนาะ ราคาเนี่ย ได้ได้เอ่อขึ้นไปแตะ เส้น Fibo ของเราแล้วเนี่ย แล้วได้ทำการทิ้งตัวลงมา เห็นไหมครับว่าโครงสร้าง time frame เล็กอ่ะ มันเป็นอย่างนี้ถูกต้อง อ่า ทำ high ใหม่ ทำ high ใหม่ เสร็จปุ๊บ low ล่าสุดอยู่นี่ โดนเบรกตุ้ง สัญญาณแรกของขาลงมาแล้ว เราจะรอ sell ถูกไหมครับ เราจะรอ sell ตรงนี้ ก็คือเป็น break block ก็คือเป็น rally base drop เนาะ ที่โดน overlap จากตรงนี้นะครับ ที่โดน overlap จากตรงนี้ แล้วราคาได้กลับลงไปต่อ ซึ่ง break block เนี่ย เราจะวาง ไว้ตรง เอ้ย break block เราจะวางไว้ตรงนี้เนาะ แล้ว supply zone เนี่ย ตรงนี้ก็มี supply zone เหมือนกันเลยครับ เหมือนกับ time frame ใหญ่เลย อ่า supply zone ตรงนี้ โอ้ย ขออภัย อันนี้เป็นเบรก เอ้ย อันนี้เป็น supply อันนี้เป็น break block สลับกันอีก อ่า เห็นไหมครับ ราคามันขึ้นมาไม่ถึงนะ ราคามันขึ้นมาไม่ถึง ลองดูซิว่ามัน ไป retest ที่ Fibo level อะไร หกสิบเอ็ดจุดแปด เนาะ หกสิบเอ็ดจุดแปด อ่า ถ้าให้เขียนครบๆก็จะมี CHoCH ด้วย อ่า ถ้าสมมุติราคามันมันมาถึง โซนตรงนี้ของเราก็คือ เจ็ดสิบแปดจุดหก ใช่ไหมครับ อาร์ อาร์ เราจะสูงมากเลยนะ ทุกคนลองดูนะครับ ถ้าเรารอ confirm แล้ว confirmation แล้วราคาเนี่ย มันขึ้นมา มันขึ้นมาถึงนะครับ ใน time ใน low time frame ของเราเนาะ อาร์ อาร์ เราจะได้เอ่อ สี่จุดสามแปด นะครับ สี่จุดสามแปด กลับกันนะครับ ถ้าเราเอ่อ ไม่รอ confirm เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราไม่รอ confirm เนี่ย เรา อาร์ อาร์ จะเหลือเท่าไหร่ ถ้าเรา pending ไว้เลย pending ไว้ตรงนี้เลย อ่า pending ไว้เลยเนาะ pending ไว้ปึ๊บ ปึ๊บ เราต้องวางตามโครงสร้างนะครับ อาร์ อาร์ เราจะเหลือ สองจุดห้าหก ก็ไม่ได้แย่นะ ทุกคนลองดูข้อแตกต่างกันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าได้อยู่ ไม่ได้แย่มาก อ่า ก็ขึ้นปุ๊บแล้วก็ลงเลยนะครับ ไม่ต้องรออะไรนานเลย เห็นไหมครับว่า ทุกคนจำไว้นะครับว่าเงื่อนไขแบบนี้ผมจัดให้เป็นเกรด A เลย ให้ทุกคนจำภาพนี้ไว้เลยจำภาพนี้ไว้นะครับ แล้วก็แคปไว้ก็ได้นะ โอเคสำหรับ อี ยู ก็มีประมาณนี้นะครับ อี ยู ก็มีประมาณนี้ สำหรับท่านไหนสงสัยนะครับ หรือ ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านใดสงสัยทักมาใน inbox Facebook ได้หรือว่าคอมเมนต์ใต้ใต้ล่างนี้ได้เลยเนาะ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณครับผม